สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Woody C-Lock นะครับตัวนี้เป็นคอลลาเจนกลิ่นมิกซ์เบอร์รี่นะครับอันนี้ก็เป็น packaging ของเขานะครับก็จะมีรูปเป็นผลไม้หลายชนิดก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนนักอะไรให้ความชมพูดูอ่อนไหวนะครับแต่สิ่งที่ไม่ชอบคือไอ้ตรงนี้นะครับคอลลาเจน 2,000 มิลลิกรัมแล้วก็มีป้ายประเทศญี่ปุ่น หมายถึงอะไร ไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าคอลลาเจนตัวนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับความจริงนะครับพูดตรงๆนะไม่ว่า Woody C-Lock หรือยี่ห้ออื่นนะยี่ห้อ ล่าสุดเป็นยี่ห้ออะไรไม่รู้เพียงก็ด่าไปนะครับ ใช้จุดขายก็คือว่าเอาวิตามินมาจากอังกฤษมาจากเยอรมันขอโทษครับวัคซีนกับคอลลาเจนประเทศไทยผลิตได้นะครับมีบริษัทต่างประเทศนะครับมาขอประเทศไทยผลิตนะครับแล้วเราไปส่งขายด้วยแล้วคอลลาเจนเอามาญี่ปุ่นเพื่อนะครับในฐานะคนเป็นชาตินิยมเพี่อนบอกเลยนะว่ารากฐานเพี่อนเป็นคนชาตินิยมดังนั้นถ้าเกิดอะไรที่ประเทศไทยผลิตและขายส่งออกต่างประเทศได้เนี่ยไม่ต้องไปทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้าครับคอลลาเจนจากญี่ปุ่นเพื่อเราก็ส่งคอลลาเจนออกไปขายญี่ปุ่นอยู่นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิด Woody C-Lock ออกรสชาติใหม่นะครับเพี่อนคาดหวังนะครับว่าเฮ้ยมันจะมีตราของธงชาติไทยนะครับผมเพราะให้ของไทยดีๆน่ะอันนี้ต้องยอมรับนะ ที่ว่าเราวิตามินกับคอลลาเจนเราส่งออกนอกแล้วนะจ๊ะโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะครับในนี้นะครับก็เขียนเป็นน้ำตาล 11% น้ำตาล 11% ชิบ คือถ้าเกิดน้ำตาล 11% เนี่ยเจอภาษีน้ำตาลไปแล้วนะครับเฮ้ยถือว่าสูงนะเพราะว่าปกติเนี่ยเราไม่ควรกินน้ำตาลเกิน 10% นะครับโอเคอย่างที่2นะครับเป็นคอลลาเจนนะครับ 1.43% นะครับวิตามินซี 0.086% นะครับแล้วก็ zinc gluconate 0.03% นะครับโอเคเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันอยากจะร่วมกันนะครับว่าตัวนี้ Woody C-Lock เป็นยังไงเพราะเบี้ยงเคยรีวิวไปแล้วนะ Woody C-Lock สีเขียวเนี่ยคือ Mountain Dew และถ้าเกิดเป็นสีส้มนะครับกลิ่นส้มก็คือ Mountain Dew ผสมรสส้มและคราวนี้จะไปดูนะครับว่าตัวนี้ยืนพื้น Mountain Dew อยู่หรือเปล่านะครับเพราะ Woody C-Lock เขาถือว่า เฮ้ยกลิ่นหอมกลิ่นหอมเฮ้ยคือแบบทำกลิ่นได้ดีมากไม่ต้องเอาจมูกไปใกล้แบบ หอมหอมให้หอม ดูสีนะครับ สีตัวนี้นะจ๊ะ สีใสอย่างนี้แหละจ้ะนะครับโอเคคราวนี้ หอมหอมชอบชอบนะครับกลิ่นทำดีทำดีโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ เฮ้ย แปลกนะตัวนี้เอาเขียนน้ำตาล 11% แต่ถ้าเกิดพี่ท่านกินน่ะเนื่องจากพี่ท่านเป็นคนไม่กินหวานนะครับดังนั้นถ้าเกิดเจออะไรหวานๆพี่ท่านจะรู้พี่ท่านจะให้ค่าความหวานอยู่ประมาณ 7-8% นะถ้าเกิดเทียบกับยี่ห้ออื่นเฮ้ยถือว่าทำใช้ได้นะ ใช้ได้นะไม่ได้หวานมากแต่ทำไมส่วนประกอบมันหวานมากกว่าหรือมีการตัดรสชาติกัน ตัวเนี้ย นะครับให้รสชาติมิกซ์เบอร์รี่อย่างชัดเจนคือตัวนี้ทำให้พี่อันแบบว่าเฮ้ย คาดหวังกับ วูดดี้แบบแปลกกันนะครับกับ Woody C-Lock เพราะอะไรครับคือตัวแรกอ่ะเขา Mountain Dew ตัวที่2กินส้ม Mountain Dew บวกส้มตัวนี้พี่อันนึกว่าจะมี Mountain Dew กับเป็นมิกซ์เบอร์รี่นะครับไม่ใช่นะจ๊ะตัวนี้เป็นมิกซ์เบอร์รี่ล้วนๆเลยนะครับโอเคค่อนข้างที่ทำได้ดีนะครับตอนแรกพี่นึกว่าเฮ้ยมันต้องเจอกลิ่น Mountain Dew เป็น basic แล้วนะเว้ยแบบไอ้กลิ่นส้มแล้วโอเคครับถือว่าทำได้ดีแบบก็ในเรื่องรสชาติไม่ได้หวานมากแล้วก็มีกลิ่นของมิกซ์เบอร์รี่ที่ออกมาแบบดีแล้วก็ รสชาติมิกซ์เบอร์รี่ที่ดีครับผม โอเคครับไม่เป็นการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นคนนี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ